ตอนที่ 84 คำพูดของหลินเทียนนั้นฟังดูราบเรียบเป็นอย่างมาก แต่มันกลับแฝงไว้ด้วยความหยาบคาย ดังนั้นหลงชิวและคนอื่นๆ จึงได้แต่มีท่าทีที่เปลี่ยนไปในทันที อวดดีนักนะหยงฉางได้คำรามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เร็วเข้ารีบๆรุมมันซะ หลายๆคนได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ศิษย์เก่า10 กว่าคนถูกศิษย์ใหม่ดูถูก แล้วนี่มันจะทำให้พวกเขารู้สึกดีได้ยังไงกัน พวกเขาเป็นผู้สำเร็จทักษะระดับสูงของเขตแดนหล่อหลอมร่างกาย ดังนั้นจึงได้สำแดงพวกมันออกมาพร้อมๆกัน จนทำให้เวทีแห่งนี้ถึงกับสั่นสะเทือน คลื่นกระบี่มากมายได้แหวกว่ายอยู่ในอากาศ พร้อมทั้งส่งแรงกดดันออกไปยังหลินเทียน น่ากลัวจริงๆ เขตแดนหล่อหลอมร่างกายทั้ง 17 คนได้สำแดงทักษะระดับสูงออกมา นี่มัน เจ้านั่นจะสามารถป้องกันได้ไหม ผู้ชมทั้งหลายล้วนแต่จดจ่อเป็นสายตาเดียวกัน หลินเทียนคนเดียวปะทะกับ 24 คน แถมตอนนี้ก็หมดสภาพไปแล้วถึง 7 คน ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้หลายคนรู้สึกสนใจในความสามารถของร่างกายเขามากๆ หลินเทียนที่ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงเหล่านี้ ยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา พร้อมทั้งย่อตัวลงเล็กน้อย กระบี่วายุสถาน คำพูดนี้ถูกเปล่งออกมาจากปากของเขา ไม่นานคลื่นกระบี่ที่รุนแรงก็ได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่จะได้ยินเสียงปะทะกันดังออกมา พร้อมทั้งผลลัพธ์ที่ว่าทักษะระดับสูงทั้งหลายถูกทำลายโดยคลื่นกระบี่นี้ กระบี่วายุสถาน กระบวนท่าสุดท้ายของทักษะเพลงกระบี่วายุสถานอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน ทั้ง 17 คนได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนสีออกมา ไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้น แต่ตอนนี้ผู้คนทั้งหมดรอบเวทีต่างก็แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก ศิษย์ภายในหลายคนก็ไม่ต่างกัน กระบี่วายุสถาน นี่เขาบรรลุแม้แต่กระบวนท่าสุดท้ายแล้วอย่างนั้นหรือ นี่คือพรสวรรค์ระดับ9ดารางั้นหรือ น่ากลัวจริงๆ การต่อสู้นี้จะต้องมีเรื่องให้ประหลาดใจอีกแน่นอน และหลายคนได้แต่จดจ้องออกไปยังบนเวทีตรงหน้า ไม่มีใครเห็นเลยว่าในหมู่ศิษย์ภายนอกเหล่านี้ ต่างก็มีแววตาที่เปล่งประกายออกมาอย่างมาก หลินเทียนที่อยู่บนเวทีในเวลานี้ได้ใช้คลื่นกระบี่มากมายทำลายทักษะทั้งหมด และหลังจากนั้นก็ได้พุ่งเข้าประชิดศิษย์คนหนึ่งอย่างรวดเร็ว บุ่ม เท้าของเขาได้เตะไปที่หน้าท้องของศิษย์คนนั้น ก่อนที่เขาจะลอยกระเด็นออกไปนอกเวที เมื่อมองออกไปแล้ว เขาก็ได้ยกมือซ้ายขึ้นมา ก่อนที่จะใช้ฝ่ามือโจมตีซ้ำออกไป ศิษย์คนนั้นได้ส่งเสียงร้องออกมา ก่อนที่เขาจะล่วงหล่นออกไปนอกเวที ด้วยสภาพที่น่าอนาถอย่างมาก ระยำ หลงชิวและหยงฉางได้เปิดฉากการโจมตีพร้อมๆกัน ทั้งสองคนนั้นอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 ซึ่งเป็นผู้สำเร็จทักษะระดับสูงที่แข็งแกร่งด้วย หลินเทียนต้องรับการโจมตีจากพวกเขา แต่กลับไม่สนใจมันแม้แต่น้อย กระบี่ในมือของเขาได้สั่นไหว ก่อนที่จะฟาดฟันออกไป และปะทะเข้ากับหอกของหลงชิว การปะทะกันนี้ก่อให้เกิดประกายไฟขึ้น ก่อนที่ใบหน้าของหลงชิวจะเปลี่ยนสีไปและดึงหอกของเขากลับมา รับไปซะ ในเวลาเดียวกันนี้เงายาวของหยงฉางได้ฟาดฟันออกไป ก่อนจะแทงไปยังตำแหน่งหน้าท้องของหลินเทียน พวกเขาอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 ดังนั้นการโจมตีจึงได้แฝงไว้ด้วยความรุนแรงถึงตาย ท่าทางของหลินเทียนในตอนนี้ยังคงราบรื่นเช่นเคย เขตวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์ได้หมุนวนก่อนที่เขาจะสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวนี้ แล้วได้กวัดแกว่งกระบี่ในมือขวาของเขาเข้าใส่หยงฉาง ด้วยความเร็วดั่งสายฟ้า ด้ามกระบี่ได้พุ่งเข้าปะทะหน้าท้องของหยงฉาง ก่อนที่จะส่งผลให้เขากระเด็นออกไป ทันใดนั้นเองร่างของเขาก็ได้ย่อตัวลงและหลบการโจมตีของศิษย์คนอื่น ก่อนที่จะเหวี่ยงลูกเตะเข้าไปปะทะกับหลงชิวจนทำให้ร่างของหลงชิวสั่นสะท้านไปทั้งตัว ในเวลานี้เองที่หลินเทียนได้เห็นหอกที่กำลังแทงเข้ามาทางศีรษะ แล้วจากนั้นจึงได้เหวี่ยงร่างของผู้ชายออกไปทางหลงชิวแทน พวกเขาได้ปะทะกันก่อนจะกระเด็นออกไป จนถึงตอนนี้เอง หลินเทียนได้เคลื่อนไหวต่อ พร้อมทั้งหยิบกระบี่ที่โยนเข้าใส่ร่างของหยงฉางเมื่อครู่ แล้วสำแดงทักษะกระบี่ทำลายล้างออกมา เสียงร้องของศิษย์3คนได้ดังขึ้น ก่อนที่จะถูกคลื่นกระบี่พัดจน2คนต้องกระเด็นออกไปนอกเวที และหมดสภาพลงในทันที ผลลัพธ์นี้ทำให้ผู้คนต่างก็ตกตะลึง ไม่เว้นแม้แต่มู่ชิงและชีดงก็ตาม ดีมาก มีพรสวรรค์มากๆ มู่ชิงได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ตกตะลึง การโจมตีประสานระหว่างหลงชิวและหยงฉางกลับถูกด้ามกระบี่ของหลินเทียนกระแทกจนกระเด็นออกไป ก่อนที่เขาจะหลบการโจมตีของหอกจากด้านหลัง แล้วส่งลูกเตะเข้าใส่หลงชิว แล้วใช้ร่างของศิษย์ที่โจมตีด้วยหอก ทุ่มเข้าใส่หลงชิว ก่อนที่จะปิดฉากด้วยทักษะกระบี่ทำลายล้าง โจมตีเข้าใส่ศิษย์อีก3คน จนกระเด็นออกไปนอกเวที การเคลื่อนไหวเหล่านี้เปรียบได้ดังกับสายน้ำที่ไหลลื่นตั้งแต่ต้นจนจบ ชีดงได้ฝืนยิ้มออกมา พร้อมกับพูดว่า ไอ้หนูนี่มันเกิดมาเพื่อต่อสู้ชัดๆ ความสามารถด้านการต่อสู้มากขนาดนี้ มันเกินกว่าปกติมากๆ แม้ว่าชีดงและมู่ชิงจะอยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะตอนปลาย แต่ก็ต้องรู้สึกอับอาย เพราะว่าตอนที่พวกเขาอายุเท่ากับหลินเทียน ไม่สามารถควบคุมแรง ความเร็ว การตอบสนอง และจิตสัมผัสของพวกเขาได้มากขนาดนี้อย่างแน่นอน นี่มันเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆ ซูซูได้พูดกับตัวเอง เหล่าผู้ชมที่อยู่ใต้เวที ต่างก็แสดงแววตาที่เบิกกว้างออกมา สุดยอด เก่งมาก งดงามจริงๆ เหล่าศิษย์ใหม่หลายคนได้ตะโห่ร้องออกมา ไม่เพียงแต่ศิษย์ใหม่เท่านั้น เพราะศิษย์เก่าบางคนก็ยังอดไม่ได้ที่จะปรบมือชื่นชม การเคลื่อนไหวเมื่อครู่นี้งดงามเป็นอย่างมาก จนส่งผลให้ดวงตาของผู้คนถึงกับเปล่งประกายออกมา แน่นอนว่ามีบางคนที่ดูท่าทางไม่ดีเท่าไหร่นัก ไอ้ระยำนั่น หลูเชิงได้พูดออกมาด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยว โจวเฮาได้พูดต่อด้วยรอยยิ้มจางๆว่า กระวนกระวายอะไรไป พูดก็พูด ยิ่งความสามารถของมันมีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งตกลงมาตายอนาถยิ่งกว่าเดิม ยังมีเรื่องสนุกๆให้รอดูอยู่ เมื่อฟังคำพูดของโจวเฮาแล้ว ท่าทางของหลูเชิงก็ได้เปลี่ยนไปเป็นดีขึ้น พร้อมกับพูดออกมาว่า อย่างที่นายน้อยว่าไว้นั่นแหละ โจวเฮาอยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะ และแม้ว่าหลินเทียนจะมีพรสวรรค์ แต่ก็ยังอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายเท่านั้น มันยังมีความต่างชั้นกันอย่างเห็นได้ชัดเจน ระหว่างพวกเขาว่า หลินเทียนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยด้วยซ้ำ หลินเทียนที่อยู่บนเวทียังคงถือกระบี่เอาไว้ด้วยแววตาที่ไม่แยแสต่อสิ่งใด การก้าวเดินของเขาเป็นไปอย่างช้าๆ ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาศิษย์กว่า10คนที่ยังเหลือรอดอยู่ ซึ่งในตอนนี้เหล่าศิษย์บางคนก็หมดใจที่จะสู้แล้ว และถูกเขาเตะกระเด็นออกไปนอกเวทีพลางส่งเสียงร้องออกมา เหลือเพียงแค่14คนเท่านั้น อยากรู้เหมือนกันว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหน หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างราบเรียบ เขาเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็ว เหมือนดั่งภาพมายา ก่อนที่จะปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของศิษย์คนหนึ่ง นี่เจ้า ใบหน้าของศิษย์คนนั้นได้เปลี่ยนสีไปอย่างฉับพลัน อย่างไรก็ตาม มันเป็นเพียงชั่วพริบตาเท่านั้น ก่อนที่ร่างของศิษย์ผู้นั้นจะกระเด็นไกลออกไปโดยการชกของเขา ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 13 คน ไม่มีทางให้ถอยแล้ว ลุมมัน โมคงได้ตะโกนออกมาเสียงดังอีกเช่นเคย หลังจากที่เขาพูดจบแล้ว เขาก็ได้สำแดงทักษะมีดพันวิญญาณออกมาทันที ก่อนที่ภาพลวงตามีดมากมายจะปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า และพุ่งเข้าใส่หลินเทียนอย่างรวดเร็ว ซึ่งครั้งนี้พลังอำนาจของมันรุนแรงกว่าครั้งก่อนเป็นอย่างมาก กระบี่มังกร เหงาแห่งความบ้าคลั่ง หลงชิวและยงฉาง รวมถึงคนอื่นๆ ได้ร้องคำรามออกมาพร้อมกัน และกระโจนเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว มีดพันวิญญาณ กระบี่มังกร และเงาแห่งความบ้าคลั่งนั้น เป็นทักษะระดับสูงของเขตแดนหล่อหลอมร่างกายที่ค่อนข้างโดดเด่น ซึ่งตอนนี้ทั้ง3คนได้สำแดงทักษะออกมา โดยอาศัยเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่9 จึงได้สามารถดึงเอาพลังทำลายล้างออกมาได้อย่างเต็มที่ ในเวลาเดียวกันนี้ เซาหลิน หยางเจิง เซาฉี และคนอื่นๆ ล้วนเปิดฉากโจมตีไปทางหลินเทียน หลินเทียนที่อยู่ใจกลางผู้คนเหล่านี้ ได้แต่ยิ้มออกมาอย่างดุร้าย ขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับทักษะมากมายของคนนับสิบ แต่เขากลับไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัว หรือสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากมันแม้แต่น้อย พริบตานี้เอง เขาได้เคลื่อนไหวออกไปอย่างรวดเร็ว ดุจดั่งสายฟ้า ก่อนที่จะมีเสียง บุ่ม ดังขึ้นมา ในระหว่างที่ผู้คนยังไม่ทันได้ตั้งตัวนั้นศิษย์คนหนึ่งก็ได้กากเลือดออกมา ก่อนที่เขาจะลอยออกไปนอกเวที ซึ่งกลางหน้าอกของเขามีรอยเท้าอย่างเห็นได้ชัดเจน เร็วมาก ผู้ชมทั้งหลายต่างก็หยุดหายใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น กระบี่ในมือของหลินเทียนได้กวัดแกว่งออกไปปะทะเข้ากับหอกยาวของหลงชิว ก่อนที่มันจะส่งขึ้นกระบี่สีเงินออกมา และแทงทะลวงแขนของหลงชิวไป จนทำให้แขนของเขาอาบชโลมไปด้วยเลือด ระหว่างที่หลงชิวพยายามจะถอยร่นออกไปนั้น เขาก็ได้รับการโจมตีจากลูกเตะของหลินเทียน เข้ากลางหน้าอกอีกครั้ง บุ่ม หลงชิวได้กระเด็นออกไปไกล ก่อนที่เขาจะตั้งหลักได้อีกครั้ง โดยอาศัยหอกที่อยู่ในมือของเขา เขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 นี่มันจัดการยากจริงๆแฮะ หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างไม่แยแส คำพูดเหล่านี้ทำให้ใบหน้าของหลงชิวพลันเปลี่ยนเป็นสีม่วงในทันที หลินเทียนไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะกวัดแกว่งกระบี่ในมือของเขาออกไปอีกครั้ง การปะทะกันของอาวุธได้ส่งเสียงออกมารอบทิศทาง หลังจากนั้นไม่นาน หนึ่งในพวกเขาก็ถูกหลินเทียนถีบกระเด็นออกไปนอกเวทีอีกคน เสียงร้องโหยหวนได้ถูกส่งออกมา หลังจากที่หนึ่งในพวกเขาได้ถูกขึ้นกระบี่ แทงทะลุหัวไหล่ออกไป แล้วกลิ้งตกออกไปจากเวที ผ่านไปอีกไม่ถึง 15 นาที หลายคนที่ต้องเผชิญหน้ากับหลินเทียน ต่างก็แสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมา เพราะว่าทั้ง 24 คนช่วยกันลุมกำราบหลินเทียน แต่กลับไม่สามารถทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย มิหนำซ้ำพวกเขายังเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ ไม่เว้นแม้แต่หยงฉางและคนอื่นๆ ที่อยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 ถึง 3 คน นี่มันแปลกเกินไปแล้ว ทำไมถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ นี่ยังเป็นคนอยู่อีกกันหรือ นี่จะต้องเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆ นี่มันเป็นพรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาดชัดๆ หลายคนได้แต่แสดงความคิดเห็นออกมา ชายคนเดียวปะทะกับคู่ต่อสู้ถึง 24 คน แถมยังมาถึงได้ขนาดนี้ ในสายตาของศิษย์ทั้งหลายแล้ว หลินเทียนอยู่เหนือมนุษย์ไปแล้ว ไม่นานก็ผ่านไปอีก 15 นาที และมีหลายคนที่ถูกหลินเทียนถีบออกไปนอกเวที มีดพันวิญญาณ น้ำเสียงอันเย็นชาได้ดังออกมาจากโม่คง ซึ่งกำลังถือมีดอยู่ในมือของเขา และได้ปลดปล่อยคลื่นลำแสงอันเย็นเยือกออกไป ซึ่งทำให้ผู้ชมไม่เว้นแม้แต่มู่ชิงและชีดง ก็ต้องมีท่าทางที่เปลี่ยนไปอย่างมาก ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงจิตสังหารอย่างชัดเจน หลินเทียนได้เสียยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะกวัดแกว่งกระบี่ออกไป กระบี่สายฟ้า เสียงดังกังวานได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่คลื่นกระบี่ทำลายล้าง จะถูกโจมตีกลับไปทั้งหมด และทิ้งไว้เพียงบาดแผลที่เป็นรูลึกเอาไว้บนขาขวาของโม่คง หลินเทียนไม่เปิดโอกาสให้มันได้ลุกขึ้นมา ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไป กระทืบขาขวาของโม่คงอย่างไม่ปราณี โม่คงได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมา จนใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว เขาไม่มีแรงพอที่จะยืนขึ้นอีกแล้วด้วยซ้ำ ตอนนี้มีเพียง4คนที่ยังยืนหยัดอยู่บนเวที ซึ่งนี่นอกจากหลินเทียนแล้ว ส่วนอีก3คนที่เหลือก็คือ หลงชิวยงฉาง และเซาหลิน นี่ชายคนเดียวปะทะกับ 24 คน แต่กลับชนะ สุดยอด ผู้ชมได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาตามๆกัน เหล่าศิษย์ภายในของสำนักทั้งหลาย ได้แต่พยักหน้าให้ตามๆกัน การทดสอบเข้าร่วมเป็นศิษย์ภายในได้จบลงแล้ว เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ หนึ่งในนั้นได้พูดออกมา เตรียมตัวไว้ หลังจากนี้เราค่อยไปทักทายพวกเขากัน ชายคนนี้สวมชุดสีดำ และในตอนนี้กลิ่นอายที่เขาส่งออกมา มันก็ไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก บนเวที หลงชิวและคนอื่นๆ ไม่ได้รู้สึกโกรธแม้แต่น้อย แต่ว่ากลับรู้สึกโล่งใจ เพราะแม้ว่าจะไม่สามารถได้รับยาที่มีมูลค่าหลายหมื่น หรือว่าเงินรางวัลที่มู่คงได้สัญญาเอาไว้ และได้รับความอับอายจากหลินเทียน แต่อย่างน้อยๆ พวกเขาก็ยังยืนอยู่บนเวทีเป็นสี่คนสุดท้าย ซึ่งไม่นานก็จะได้เลื่อนระดับเป็นศิษย์ภายในของสำนัก และรับทรัพยากรบ่มเพาะอีกมากมาย นี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วเซอหลินได้ยกมือของเขาขึ้น ปาดเหงื่อที่หน้าผากด้วยสีหน้ามีความสุข เพราะว่าจากเงื่อนไขแล้ว คนที่สามารถยืนอยู่ได้นั้นคือหลินเทียนไม่ใช่มู่คง และอีกอย่างพวกเขาก็อยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ เขาได้รับประโยชน์อย่างดีงาม ชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างเวทีที่รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลการทดสอบเอง ก็ได้มองไปยังชีดงและมู่ชิง ก่อนที่จะพบว่าทั้งสองได้พยักหน้าให้ ดังนั้นเขาจึงเข้าใจได้ในทันที เขาได้ก้าวขึ้นไปบนเวที เพราะว่าการทดสอบได้จบลงแล้ว และจะได้ประกาศรายชื่อ ผู้ที่ได้รับการเลื่อนระดับให้เป็นศิษย์ภายในของสำนัก ดี ซูซูได้แต่พูดออกมา ผู้ชมต่างก็ถอนหายใจเพราะรอให้ชายวัยกลางคนคนนี้ขึ้นไปประกาศบนเวที ณ ตอนนี้เสียงคำรามของกระบี่ได้ดังขึ้นอีกครั้ง หลินเทียนที่อยู่กลางเวที ได้หันกระบี่เข้าใส่คนทั้งสามที่ยังยืนอยู่ ผู้ชมทั้งหลายได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป นี่หลินเทียน เขาคิดจะทำอะไรน่ะ ยังไม่จบกันหรือ หลายคนได้แต่แสดงสีหน้าสงสัยออกมา แม้แต่ชายวัยกลางคนเองก็ได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาเช่นเดียวกัน และอดไม่ได้ที่จะหยุดเท้าลง โม่คงไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ ดังนั้นจึงหมดสิทธิ์ ส่วนเราก็เหลือกันเพียงแค่สี่คนแล้ว หลงชิวได้พูดต่อว่า ท่านผู้อาวุโส ท่านบอกว่าสี่คนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนเวทีจะเป็นผู้ชนะ แล้วท่านรออะไรอยู่ ใช่ แน่นอนว่าผู้อาวุโสพูดแบบนั้น หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างไม่แยแส ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไป ขณะที่กระบี่ในมือได้สะท้อนแสงประกายเย็นเฉียบออกมา แล้วพูดต่อว่า แต่เจ้าคิดว่าเจ้ายังจะยืนอยู่ได้อีกงั้นหรือ